ตอนนี้เรากำลังรอ ถามว่ารอไหม รอจ้ะ นานแค่ไหนก็รอ เขามีชั้น 3 ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็น cosmetic เครื่องสำอางเราไม่ยุ่งมุ่งแต่ของเล่นค่ะ คำว่าจะกลับไม่มีอยู่จริง เดินผ่านจะเหลือเหรอ และนี่นะคะก็คือกาชาปองทั้งหมดที่เรากดมา และนี่ก็คือผลประกอบการของเราค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANISAN Channel และวันนี้เพลงอยู่ที่โอซาก้าค่ะ challenge ของเราในวันนี้นะคะ เราจะไปตะลุยกดกล่องสุ่มกาชาปองนะคะ ในงบ 10,000 เยน จะเป็นยังไงกันบ้าง เราติดตามกันไปดูนะคะ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี Nautilus X10 ค่ะ
ตื่นสายต้องรีบไปทำงาน รถก็ติดจะหาอะไรทานก็ไม่ทัน นี่เลยทางเลือกใหม่ Nautilus X10 โอ๊ตและ multigrain red salmon ลดโซเดียม 50%จากสูตรปกติ ช่วยดูแลระบบประสาทและสมอง เมนูมื้อสุขภาพในรูปแบบ oatmeal ผสม multigrain มีสารอาหารจากธรรมชาติ ที่ดีต่อสุขภาพถึง 2 ชนิด ทั้งโอ๊ตและเนื้อ red salmon แท้ๆจาก阿拉สก้ารวมถึง multigrain จากข้าวหอมมะลิ ข้าวกล้อง และโฮลวีตเติมน้ำร้อนก็พร้อมทาน จาก Nautilus ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารคุณภาพ
พนักงานมาเติมเหรียญแล้วใกล้แล้วใกล้ได้กดแล้ว ในที่สุดเราก็ได้กดแล้วเราต้องใส่แบงค์เข้าไปก่อนใส่เข้าไปต่อได้มาแล้ว 2,000 เยน เริ่มจากอะไรดีเริ่มจากอะไรก่อน เรามีเป้าหมายอยู่ ไปเล่นกัน อันนี้ก่อนเลย ตัวนี้ เมื่อกี้กดผิด เดี๋ยวเรียนไป แล้วก็แล้วอุ้ยได้ตัวอันที่ใส่ห่วงยาง จริงๆก็คือแลกมาก็ไม่ได้กะว่าจะต้องใช้หมดนะ
ยา
ตัวนี้น้องผี 300 เยนอันนี้ก็300 เยน น่ารัก เอาไหมอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดดูแล้วกัน คำว่าจะกลับไม่มีอยู่จริง เดินผ่านจะเหลือเหรอ ตอนนี้เรากำลังรอ พนักงานเอาเหรียญมาเติมอยู่ ถามว่ารอไหม รอจ้ะ นานแค่ไหนก็รอ
ไม่น่าเชื่อ
ระหว่างรอพนักงานมาเติมเหรียญนะคะเราก็มาเพ่งเล็งกันว่าเราจะเอาตัวไหนดี เฮ้ยเหรียญนี้ก็น่ารักเป็นพวงกุญแจได้ด้วยอ่ะมีสโนไวท์มีตัวนี้ด้วย แต่ไปหมดเลย ที่เดินหลงเจอโดยบังเอิญ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ปรากฏไม่เอ่ยแต่ละร้านน่ะก็จะมีแบบตัวหลักๆที่เหมือนกันแล้วก็ตัวอื่นๆที่ ไม่เหมือนกันนะคะ นี่นี่นี่เลยนี่เลยนี่เลยอยากได้ตัวมด300 เยนส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะชอบเก็บอะไรแปลกๆแต่ว่าพวกถุงพวกแบบของกระจุกกระจิกตกแต่ง ต่างๆ ที่ฮิตแมวกันมากๆเลยอ่ะ จะมีแมวแบบหลาย character แล้วก็พวกสัตว์ต่างๆอันนี้ก็น่ารัก เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบเก็บกัน เจอแล้วเป้าหมายของเรา โอลา400 เยนนะคะ ว้า มาแล้วโอลาฟอันนี้ค่ะ นี่ก็คือที่ ห้างโยบายาชิ ตรงสถานีโอเมดะ ก็จะมีตัวน่ารักน่ารักเหมือนกันนะ แล้วแฟรงเกนสไตน์ เป็นเวิร์กใหญ่มาก วันนั้นเสียไป หลายพัน มันต้องพอนน่ะ ไปจ้าขึ้นไปชั้น2ไปกดต่อค่ะ ด้านบนก็ของเยอะมากเลยอยากได้อีกแล้ว
ใจเย็น
อันนี้ก็แบบใส่คีบ แต่เราไม่ชอบเราใส่หยอด เรา แลกเหรียญตรงนี้นะคะ ก็มีกระป๋องให้ด้วย ก็มีตู้คีบด้วย ตู้ทิ้งแคปซูล ว้า อยากได้อีกแล้วว่ะ เขามีชั้น3ด้วยนะคะแต่ว่าเป็น cosmetic เครื่องสำอางเราไม่ยุ่งมุ่งแต่ของเล่นค่ะไปค่ะด้านนี้
One hour later.
ก็คือเล่นจนร้านเขาปิดเลย ได้มา4 ตัว 3 หรือ 4 ตัวไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปแกะกันเนาะ และนี่นะคะก็คือกาชาปองทั้งหมดที่เรากดมา ในงบ 10,000 เยน จำราคาไม่ได้แต่ว่าแพงสุดน่าจะประมาณ 800 เยน นอกนั้นก็ถัวเฉลี่ย 500 600 400 300 200 มาเรามาแกะกัน จริงๆแอบแกะไว้บ้างแล้ว แล้วก็ จะมาเปิด ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ไปค่ะ ของที่ได้มานะคะ เพลงก็ได้มาจากหลายที่มากเลย อันนี้เป็น สัตว์วิเศษ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ที่แบบชอบไต่ๆอยู่ใน Milk Commander น่ารัก เราจะไปกันแบบเร็วๆนะคะ อันนี้แก๊ง NCT แก๊ง NCT กดมากี่ตัวไม่รู้อะได้พี่แทยง แล้วก็ได้ใครอีก เมนชั้น โดยอง เป็น standee mini standee นะคะ แล้วก็ได้พี่แทอิว แล้วก็ แดดดี้จอนนี่ค่ะ อ๋อมีอีกอันนึง ได้พี่แทยงซ้ำมานะคะ ต่อมา แบบ อยู่ข้างหน้านี้ก่อนเลยละกัน อันนี้ได้มาจากโปเกมอนเซ็นเตอร์ ก็อีกตัวหนึ่งค่ะ จาก อังปังแมน เป็นของเล่นเด็กเหมือนกัน แล้วก็เป็นพวงกุญแจได้ด้วย ตอนนี้ เปิดนี้ได้ด้วยนะ เอา เล่นพังออนไลน์แล้วเนี่ย
1 hour later.
และนี่ก็คือผลประกอบการของเราค่ะ กาชาปองกับงบ10,000 เยน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตอนสุ่มกดกาชาปองในงบ 10,000 เยน หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกสนานกับคลิปนี้กับเพลงไปด้วยกันนะคะ และก็อย่าลืมใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กด subscribe ช่อง ANISAN Channel ให้เพลงด้วยนะ ใครชอบตัวไหนอยากได้ตัวไหน พิมพ์มาบอกกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย